คุณผู้ชมค่ะกลับมากับแซ่บทูเดย์นะคะช่วงเบรกโฆษณาเมาส์กับพี่มิวมีความสุขมาก สมัยเด็กเนาะเราจะมีความฝันที่แตกต่างกันไปเด็กรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ อืม
เด็กรุ่นเราก็จะอีกแบบ
ใช่
พวกเราจะอยู่กับธรรมชาติ
ใช่จะเล่น outdoor ซะเยอะอย่างตุ๊กตาที่สะสมก็ไม่มีขนาดนั้นตุ๊กตากระดาษก็เต็มที่แล้ว
กำลังจะพูดเลยเรื่องตุ๊กตากระดาษคุณผู้ชมทันกันหรือเปล่าเชื่อว่าแฟนคลับช่อง 9 ทันกันหมดนะคะ ที่เอาชุดมาใส่แล้วก็บีบไปตรงหัวไหล่แล้วก็เปลี่ยนชุดได้
ใช่ สนุกจะตายตุ๊กตากระดาษสมัยก่อนน่ะ
กระโดดหนังยาง
ใช่
ปั่นจักรยานปีนต้นไม้อะไรก็ว่ากันไป แต่มีความฝันของเด็กปัจจุบันนี้ที่มีความฝันไกลไปกว่านั้น อยากจะเป็นช่างทำเล็บ ความฝันเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนก็ตามเด็กคนนี้ชื่อว่าน้องลีวายค่ะ เป็นเด็กป .5 เท่านั้นเอง เริ่มต้นยังไงรู้ไหมน้องมีโอกาสได้ไปลองทำเล็บ แล้วก็รู้สึกว่าชอบไงเฮ้ยการทำเล็บนี่มันดีนี่นามันสนุกก็เลยไปเรียนรู้
อืม อา
จาก YouTube
โอ้เก่งนะ
ไปฝึกเรียนรู้ว่าการทำเล็บทำยังไงแล้วก็ออกรับจ้างแถวแถวบ้านก่อน ไปทำเล็บให้คุณป้าคุณพี่อะไรแถวบ้านได้เงินต่อครั้งเนี่ย49 บาท แต่มีแถมโชว์พิเศษ
อืม
เพราะว่าน้องอยู่ในชมรมดนตรี
ค่ะ
น้องร้องเพลงได้ทำเล็บไปก็ร้องเพลงให้ลูกค้าฟังไปด้วย
อ๋อ
เอ็นดูมาก มีภาพให้ดูไหมเอาไปดูคลิปกันค่ะ
เราช่วย กัน ซื้อผ้า เออ เออ
หลับอ่ะ เป็นเราไปทำเล็บนะ
อุ๊ย
หลับ
เพลงไทยเดิมแบบ
เพลงไทยเด
หาฟังยากแล้วนะแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆร้องแล้วเราก็อุ๊ยเก่งจัง
ิม เนาะ
อืม
ยุคนี้ภูมิใจเด็กๆปัจจุบันนี้กลับมาสนใจเพลงลูกทุ่งเพลงไทยเดิมหมอลำกันเยอะมากขึ้นนะคะ ยินดีแล้วก็สนับสนุนคุณน้องด้วยนะคะ น้องรีวายนะคะ คลิปนี้นะ เผยออกไปวันเดียวเอง มีคนชมมากกว่า 1 ล้านวิว มีแต่เสียงชื่นชมค่ะคุณผู้ชมค่ะเด็กชายคนนี้ชื่อจริงว่าเด็กชาย ละพะณพัฒน์โอ้โหเด็กปัจจุบันชื่ออ่านยากจริงๆละพะณพัฒน์ทองโสภาอายุ
จริง
11 ปีเท่านั้นเองค่ะเป็นเด็กป .5 จะขึ้นชั้นป .6 แล้วอยู่โรงเรียนวัดหนองสะเดาอยู่บ้านในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีอ๋อถึงว่าคนสุพรรณบุรีชอบเพลงไทยเดิมชอบเพลงลูกทุ่งน้องบอกเนี่ยเคยไปทำเล็บมาแล้วชอบก็เลยกลับมาศึกษาแล้วก็บอกคุณแม่แม่ครับผมชอบการทำเล็บเหลือเกินครับช่วยออกทุนการซื้ออุปกรณ์ทำเล็บให้หน่อยในเบื้องต้นคุณแม่สนับสนุนซื้อให้เบื้องต้นไม่ได้ไปไหนไกลก็เอาคนในหมู่บ้านก่อนคนข้างบ้านคนในหมู่บ้านนี่แหละไปทำแล้วก็ร้องเพลงให้เขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมเรียนดนตรีไทยแล้วเขาก็ชอบเต้นด้วยนะ
ๆอ๋อ อืม อื ม
ระหว่างทำก็มีลูกค้าชื่นชอบแล้วก็ขอถ่ายคลิปและเอาไปลง TikTok ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะน้องไม่ได้ทำทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์น้องเรียนใช้เวลาเสาร์อาทิตย์นะคะออกทำเล็บค่ะก็ทำได้ประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือนละบางวันก็ได้500ถึง100 บาทบางวันก็ไม่ได้เพราะว่าเพิ่งหัดทำเพิ่งเริ่มบางทีลูกค้าก็ยังไม่ทราบนะคะก็ทำไปเรื่อยๆไว้เป็นทุนการศึกษา
เออ
สนับสนุนนะน้องรีวายคุณแม่อย่าทิ้งความฝันน้องเชื่อไหมว่าอาชีพทำเล็บเป็นอาชีพที่รายได้เป็นกอบเป็นกำนะจ๊ะ
อืม รายได้ดีมาก
ดิฉันมีเพื่อนเปิดร้านทำเล็บถ้าเรียนรู้ไปเรื่อยจนโตนั้นมีโอกาสเปิดร้านทำเล็บได้ต้นทุนกับกำไร
อื
ดีมาก
มเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเล็บบ่อยมากเข้าร้านทำเล็บตลอดเลย
แล้วก็เสียเงินให้กับร้านทำเล็บเยอะมาก่แล้วก็จะมีแบบลายแปลกๆแบบแปลกๆของหลอกล่อเราแปลกๆเก่ง
ใช คือ ใช่ เออโอ้โฮน้องเก่งมากนะแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาพใกล้ๆเล็บสีๆคือเล็บน้องเองใช่ไหมที่ทาเป็นสีๆใช่ไหมสีสะท้อนแสงเออ
ทาตัวเองด้วย ส่วนใหญ่คนชอบทำเล็บมันจะชอบทำเล็บตัวเองด้วย
ใช่ บางทีเราเห็นช่างอุ๊ยเอาสีเหมือนพี่เลยอะค่ะสีพี่สวยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะทีนี้เบื้องต้นชมพู่วิเคราะห์ว่าน้องอุปกรณ์ทำเล็บเบื้องต้นน่าจะมีแบบว่าแค่แบบตะไบหน้าเล็บน่าจะเล็มขอบๆเนี่ยตะไบผิวเล็บเล็บน้องยาวมาก
อืม ดูเล็บน้อง <chuckles>
อุ้ยรีวายทำได้แน่นอนลูกแล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเน้นการทำสีน่ายังไม่มีเครื่องอบเจลอ๋อมีเครื่องอบเจลด้วยอยู่ข้างๆ
อืม โอ๊ยอีกหน่อยถ้าน้องอุปกรณ์พร้อมอุปกรณ์ครบนะรายได้น้องจะดีมากเลยจริงๆ
น้องไม่ต้องลงทุนทำร้านแพงๆนี่สอนธุรกิจอีกแล้วเห็นอยากให้เป็นความสำเร็จไงไม่ต้องไปลงทุนแบบซื้อตึกซื้ออะไรแพงๆตามตลาดนัดเดี๋ยวนี้คนมาตั้งแผงทำร้านทำเล็บได้กำไรเยอะนะคุณน้องน้อ่งฝึกให้เก่งแล้วทำได้แล้วเห็นเป็นเด็กอะเนาะคนจะช่วยสนับสนุน
อื มๆๆ อา ใช อื แล้วได้ฟังเพลงไทยเดิมด้วยไง
ทำเลย จริงต่อยอด
อืม ยอดเยี่ยมมากส่งกำลังใจนะคะ
ชม
เก่งจริงๆเอาส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องคุณยายท่านหนึ่งอายุเยอะและอายุ80ปี
ค่ะ
แล้วมีคนไปเห็นว่าอ้าวคุณยายอยู่คนเดียวแล้วคุณยายหลังก็ท่านก็ค่อมๆแล้วอะนะคะงมหอยงมปลา หาเลี้ยงชีพอยู่คนเดียว
อ๋อ
คนเห็นก็เลยสงสารแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณยายอยู่คนเดียวหรอลูกหลานอยู่ไหนอะไรแบบนี้เดี๋ยวไปดูภาพคุณยายกันก่อนค่ะ
ค่ะ
นี่ คนก็เห็นแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็บอกว่าขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะ คุณยายเป็นใครมาจากไหนเนี่ยโพสต์เอาไว้ที่ TikTok คนก็เป็นห่วง ว่า
อ๋อ
งมหอยขาย หาเลี้ยงชีวิตขายได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้
แต่ยายแกน่าจะทำมาตั้งแต่สาวๆเนาะ
คนที่ ใช่ดูเชี่ยวชาญคล่องแคล่วใช่ไหมคะเจ้าของโพสต์บอกว่าก็ได้สอบถามคุณยายนะคุณยายเขาก็มาหาหอยหาปลาเอาไปขายที่อำเภอแก้งคร้อวันไหนมีรถประจำทางผ่านก็เอาไปขายคุณยายอายุ80แล้วตอนแรกเบื้องต้นเจ้าของคลิปเขาเข้าใจว่าคุณยายอยู่บ้านคนเดียว
ดูเชี่ยวชาญ ค่ะ
อยู่กับน้องหมา2ตัวลูกก็มาเยี่ยมบ้างไม่มาบ้างเจ้าของโพสต์ก็เลยเอาเงินใส่ถุงพลาสติกว่ายน้ำเอาไปให้คุณยาย
ค่ะ
ให้กำลังใจคุณยายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะทีนี้พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์คนมาดูเยอะคนให้กำลังใจเยอะคนส่งของไปช่วยคุณยายเยอะมากเลย
น้ำใจคนไทย
ของกินของใช้ จนสุดท้ายก็รู้ว่าคุณยายชื่อว่าคุณยายทองดีปัญญาใสค่ะอายุ 80 นะคะบ้านเลขที่ 124 หมู่ 2 ตำบลเก่ายะดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะรหัสไปรษณีย์ 36150 ที่มิ้วบอกละเอียดแบบนี้เพราะเผื่อใครอยากส่งของไปให้
ค่ะ
เผื่อใครอยากจะช่วยเหลือคุณยายนะคะก็ส่งไปช่วยเหลือได้และคุณยายอยู่กับลูกชายค่ะไม่ได้อยู่คนเดียวลูกก็คนนึงอยู่บ้านด้วยกันอีกคนนึงก็ไปทำงานส่งเงินมาให้คุณยายใช้แต่ก็เงินก็เล็กๆน้อยๆอ่ะใช้พอบ้างไม่พอบ้างคุณยายก็สงสารลูกไม่อยากจะเป็นภาระลูกคุณยายก็งมหอยงมปลาเท่าที่ตัวเองเคยทำแล้วก็ทำได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับในครอบครัวได้เงินมาก็ซื้อข้าวปลาอาหารกินกันในครอบครัวใครที่อยากช่วยคุณยายส่งของไปช่วยเหลือคุณยายได้ตามที่อยู่ที่มิ้วอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ตอนนี้ของไปช่วยคุณยายเยอะคนส่งไปช่วยเยอะแล้ว
ค่ะ น่าจะเยอะแล้วล่ะ คนไทยพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วแล้วเป็นคนแบบยิ่งเป็นคนทำมาหากินน่ะไม่ได้ไปนั่งงอมืองอเท้าแล้ว80 แล้วไปทำงานได้ขนาดนี้คือคุณยายแข็งแรงมากนะ
ใช่ จริง ใช่
แต่คนต่างจังหวัดก็จะชอบด้วยแหละตอนแรกนึกว่าไปงมเอาไว้ทำกับข้าวกินเองแต่แกเอาไปขายเอารายได้อีก
ขาย โอ้ยคุณยายเก่งมากอากาศก็ร้อนเนอะแต่แบบงมอยู่ในน้ำบางทีก็แบบ
โอ้ น้ำเดือดอีกอะ
น้ำก็ร้อนไง
<laughs> ตอนนี้เป็นห่วงเป็นห่วงใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันกันละกันนะจ๊ะมันก็มีสิ่งที่บางทีเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำเพื่อหารายได้
เป็นห่วง ใช
บางอาชีพน่ากลัวโหดแต่ก็ต้องทำอย่างเช่นอาชีพสุดขนลุกนักล่าน้ำผึ้งป่าบนภูเขาในประเทศจีนคุณผู้ชมค่ะอาชีพนี้เสี่ยงอันตรายมากๆดูผึ้งสิคุณผู้ชม
่ อุ้ย
โอ้โห ผึ้งเนี่ย ถ้าโดนรุมกัดเป็นจำนวนมากเนี่ยเสียชีวิตได้นะสำหรับคนที่แพ้นะคุณผู้ชมค่ะขนลุกไหมล่ะดูจากภาพแล้วผามันสูงอะ
โอ้ยแล้วเขาแต่งตัวแค่นี้เหรอ
เหมือนเป็นชุดป้องกันแล้วนะ
เป็นชุดป้องกันปิดหน้าปิดอะไร
ปิดหน้าแล้วก็คลุมแล้วก็มัดแม่แบบเข้าไปในตัวเราได้นะคะคือนักล่าน้ำผึ้งเนี่ยจะอยู่ที่ริมผายูนานประเทศจีนค่ะโดยเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งน่ะนักล่าเหล่านี้นะเขาก็จะต้องไต่เชือกปีนขึ้นไปสูงนะขึ้นไปเก็บน้ำผึ้งที่อยู่ริมผาซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาเป็นชุดพรางป้องกันแล้วนะก็จะมีหน้ากากแล้วก็จะหาบถังขึ้นไปด้วยแต่กว่าจะได้น้ำผึ้งมาแต่ละรังเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ง่ายนะจ๊ะผึ้งป่าเหล่านี้เขาเรียกว่าผึ้งหลวงหิมาลัยเป็นพันธุ์ผึ้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยและพวกมันเนี่ยชอบทำรังบนหน้าผาหรือบนตีนเขาเป็นพันธุ์ผึ้งที่มนุษย์ไม่สามารถเลี้ยงเองได้ทำให้น้ำผึ้งจากพวกมันเป็นของหายากยังคิดอยู่เลยว่าผึ้งที่เลี้ยงอ่ะน้ำผึ้งมันก็จะอีกแบบหนึ่งที่อยู่ในรังนะเป็นชั้นๆอ่ะแต่เนี้ยเป็นน้ำผึ้งเป็นผึ้งที่คนไม่สามารถเลี้ยงได้เป็นผึ้งธรรมชาติแล้วรังใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ โอ้
เห็นป่าน้ำผึ้งมาเมื่อกี้แล้วน้ำลายไหลเลย
อยากกินใช่ไหมคะ
พูดเป็นคนกินน้ำผึ้งกับมะนาวทุกวัน แล้วยิ่งน้ำผึ้งแบบแท้ๆอ่ะ อย่างเงี้ยอยากซื้อ
น่าจะราคาสูงเหมือนกันเนอะเพราะกว่าจะไปเก็บรังผึ้งมาได้เอ่ยอะไรเอ่ย
ใช่ ก็ต้องสนับสนุนบางทีแถวบ้านเรามีคนมาหาบขายบอกน้ำผึ้งแท้ไหมน้ำผึ้งแท้ทำไมแพงจังอ๋อช่วงนี้น้ำตาลแพง เราก็งงเลยน้ำผึ้งแท้แต่น้ำตาลแพง
ผสมน้ำตาลฉ่ำเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาแซ่บทูเดย์กันต่อค่ะ